สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย แลงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทย เอาต้นไม้อะไรมารีวิวอีกแล้วเพิ่นว่า คงจะสวยสดงดงามเหมือนเดิมและที่สำคัญก็คือเป็นไม้มงคลพร้อมที่คุณตาวิถีไทยเอามานี่ <laughs> บ่แม่นต้นไม้คิริ้วคิเล ต้นไม้กระเลวกระลาดต้นไม้ที่เดินไปตามถนนหนทาง จะพบเห็นง่ายๆบ่ มิใช่เลยท่านผู้ชม ต้นไม้ที่คุณตาวิถีไทยเอามาให้ชม ทุกครั้งทุกครา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไม้ที่มีคุณค่านะ ทรงคุณค่า โดยเฉพาะชื่อแล้วก็สี ความแปลกความพิสดารความสวยความงามเนาะ มื้อนี้ เอาต้นอะไรมารีวิวล่ะคุณตาวิถีไทย จริงๆแล้วต้นนี้นะมันมีหลากหลายสีสีชมพูสีแดง สีขาวสีเหลืองอ่อนเนาะมีหลากหลายสี แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสีเหลืองอ่อนๆเห็นบ่ถ้ามองผ่านกล้องวิดีโอโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นสีขาวนวลๆนะสีขาวนวลๆแล้วตรงกลางก็จะเป็นเกสรสีเหลืองเห็นบ่นี่ อยากมัวๆจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะกล้องคุณตาวิถีไทยกับพิกเซลบ่อยากลายปานใดนะ <laughs> เวลาถ่ายรูปถ่ายหยังก็สิอยากมัวๆอยากแตกๆนะ สี เหลืองอ่อนๆตัดกับสีเหลืองที่เป็นเกสรอยู่ด้านใน มันช่างลงตัว เขาเรียกมันแมทกัน แมทก็คือว่ามันเข้ากันได้นะเข้ากันได้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ากันได้มันก็สิมีความสวยสดงดงามเป็นตะแพงโดยเฉพาะบัวดินนะบัวดินต้นนี้ บัวดินมีหลากหลายสายพันธุ์มีหลากหลายสีสันแต่ที่คุณตาได้มานี่คือสีขาวนวลนะสีขาวนวลเห็นไหมนี่ เป็นตะแพงสีขาวบริสุทธิ์ ตัดกับสีเหลืองสีเหลืองก็เป็นสีแห่งธรรมะ บวกกับธรรมชาติคือสีเขียวต้นของเขานี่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 เห็นบอก สีธรรมะบวกธรรมชาติบวกสีขาวอ่อนๆนี่เป็นตะแพงปะ คักโบราณเพิ่นว่าต้นไม้ใบหญ้า ที่กำลังผลิดอกออกใบนี่ ถือว่ากำลังจะมีโชคมีลาภมีวาสนาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบางคนบอกว่าแม่นความคุณตาวิถีไทยพูดนะ แม่นความเราเว้าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละประเภทแต่ละชนิดนี่ เวลาที่เขาเปล่งประกายสีสันกำลังผลิดอกออกใบหรือว่าแตกใบอ่อนแบบนี้แบบเรมอนไรนี่ หรือว่า แบล็กเมจิกหรือจะเป็นต้นนี้นี่เดหลีด่างนี่นะกำลังชูดอกขึ้นมาได้นี่ดอกนะนี่ ตัวนี้โบแม่นใบได้ นะคล้ายๆใบแต่มีดอกเดี๋ยวอีกสักวันสองวันเขาก็จะแผ่แม่เบี้ยมีเกสรเผยเกสรให้เห็นนะแล้วก็ยังมีต้นเสน่ห์จันหอมอยู่แถวๆนี่นะเขาบอกว่าเสน่ห์จันหอมกลิ่นมันจะหอมเวลาที่ออกดอกหรือบ่ออกดอกก็ตามเนาะ หรือว่าตัวนี้นี่ พญาจงอาง หรือว่าต้นออมเงินออมทองออมทอง ล้วนแล้วแต่เป็นไม้ที่กำลังจะเบ่งบานเปล่งประกายสีสันเป็นไม้มงคลเบิดแหละที่กำลัง ออกแม่แผ่ลูกหรือกำลังผลิดอกออกใบโดยเฉพาะต้นบัวดินต้นนี้เนาะ นอกจากนั้นแล้วนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นต้นไม้ ปลูกเพื่อความสวยงามท่านผู้ชมเอ๋ยปลูกเพื่อความสวยงาม นักจัดสวน คนเห็ดสปา คนทำเกี่ยวกับ แต่งร้านเห็นบอกหรือว่าแต่ง เขาเรียกว่าจัด แต่งสถานที่แบบนี้เวลามีงานแต่งงานดองงานบุญงานอย่างนี้ จ้างให้นักแต่งจัดสถานที่นี่มานะมาแล้วก็ หลายคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีๆก็จะเอาต้นดอกบัวดินนี่มาปลูกใส่กระถางไว้นะ ปลูก ตรง มีนกไหมท่านผู้ชมไว้เห็นบอก วันไหนช่วงไหน เวลาไหน ที่มีใบไม้ มันก็สิมีนกมาอยู่มาอาศัยเนาะโดยเฉพาะต้นชมพู่ต้นนี้ นกก็จะมาทำรังเนาะ ป้าทิโทมาร้องเพลงใกล้ๆคุณตาวิถีไทยจิบจิบจับจับนะ <laughs> บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย คือบ่เอาเพลงดังๆที่เขากำลังฮิตๆนะ มาประกอบบรรยายคำบรรยายเหมือนคนอื่นเขาเหมือนยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆที่เอาเพลงดังๆกำลังฮิตๆนะ มาเป็นเพลงประกอบเวลาบรรยายนะ คุณตาวิถีไทยก็เข้าไปอ่านดูใน YouTube นะ เขาบอกว่าเพลงเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ ถ้าเราจะเอามาใช้ประกอบคำบรรยายเนี่ยมันก็สิผิดกฎของ YouTube ผิดกฎชุมชนเนาะ YouTube อาจสิปิดช่องของเราได้นะหรือว่าปิดเสียงอันนั้นไว้นะปิดเสียงไว้ เวลาเว้าไปก็บ่ได้ยินเสียงหยังนะปิด ก็เลยว่าเอาเป็นเสียงธรรมชาติ เสียงคนพูดเสียงรถวิ่งผ่านเสียงนกร้องเสียงมาไล่กัดกันห้องห้องเฮ่งเฮ่งเสียงเป็ดเสียงไก่นะอันนี้เป็นเสียงธรรมชาติที่อยู่ในชุมชนชนบทไทยเฮา ปฏิโททิโทไปฮอดใส่และคุณตาวิถีไทย ต้นไม้ต้นนี้นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้วยังเป็นไม้ฟอกอากาศบอกหลายคนบอกว่า คุณตาวิถีไทย คำว่าฟอกอากาศนี่คืออะไรเพิ่นว่าคืออะไรผมบ่เข้าใจเวลาไปซื้อต้นไม้นี่คนที่ขายต้นไม้เขาสิบอกว่าเอาเลยตาเอาเลยยายนี่เป็นไม้สวยงามไม้มงคลไม้ฟอกอากาศมันบ่เข้าใจคำว่าฟอกอากาศนี่ คำว่าฟอกอากาศคุณตาวิถีไทยทีแรกก็บ่เข้าใจคือกัน แต่พอมาอ่านเบิ่งในหนังสือ เนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิด แต่ละประเภท เขาสิมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนออกในใบทางใบคลายออกทางใบ ในเวลากลางวันเนาะในเวลากลางวันนี่เอาหันมาทางนี้นี่ในเวลากลางวันเขาสิคลายออกซิเจนออกนะเพราะว่าสิเป็นต้นนั่นต้นนี้ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านพญาจงอาง เสน่ห์จันเขียวนะ ห่อเงินห่อทองอะไรก็แล้วแต่หรือสีผสมหรือแม้กระทั่งต้น นี่ต้นไอ ใบเตยนี่ใบเตยต้นมะม่วงมานี่ ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนออกทั้งนั้นแหละเพราะว่าหลักวิทยาศาสตร์ก็เจ้าใช้กล้องและก็ใช้ เครื่อง จับความร้อนว่าก๊าซมันออกซิเจนนี่มันออกมาจากไสแน่มันมาจากนั่นจากนี่จากชั้นบรรยากาศและส่วนหนึ่งมาจากต้นไม้นี่ออกซิเจนเห็นบอก ตลบอบอวลไปด้วยออกซิเจนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกตามๆกันมาว่าต้นไม้ฟอกอากาศต้นไม้ฟอกอากาศปรับอากาศก็คือมัน คลายออกซิเจนออกมาแล้วก็บริเวณแถวนั้นก็ถ้ามันมีคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่ามีมลภาวะทางพิษมีพิษควัน ควันจากโรงงาน ควันจากรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรม หรือ นะ การเผาไหม้ของป่านะป่าที่มันเผาไหม้แล้วก็มีควันตลบอบอวนขึ้นไปเป็น บรรยากาศหรือว่าชั้นเรือนกระจกนี่ ชั้นอันที่ว่ามัน เป็นเรือนกระจกว่าง่ายๆไปมันสิ ปึ๊กปิดบังบ่ให้อากาศภายนอกเข้าบ่ให้ภายนอกบ่ให้ภายในออกภายนอกเข้ามานี่ เขาเรียกว่าเรือนชั้น เรือนกระจกบาจิโทไปฮอดวิทยาศาสตร์บ่ได้กูตาวิถีไทยมื้อนี้ <laughs> มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างต้นไม้กับ บรรยากาศเนาะถ้าหากว่าแถวๆใดที่มีต้นไม้เยอะๆบรรยากาศแถวๆนั้นก็จะดีดีดีขึ้นมานะแต่ถ้าตรงไหนที่เป็นทะเลทรายไม่มีต้นไม้เลยบรรยากาศก็สิอีกแบบนึงนะ ร้อนระอุบ่มี ออกซิเจนก็สิยักน้อยนะยักน้อยมีแต่ความร้อนระอุเผาไหม้นะคนละเรื่องกัน นอกจากจะเป็นต้นไม้คลายออกซิเจนแล้วนะ ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางท่าน เอาต้นบัวดินนี่เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอก ลูกๆนักเรียนว่าวันนี้นะ ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสี นะ ต้นบัวดินนะต้นบัวดินโอ้ คักแท้คักแท้ว่าซั่น <laughs> วิชานี้เป็นวิชาที่นักเรียนชอบมากนะเป็นวิชาที่นักเรียนชอบมากเพราะว่าได้ตวัดปลายภูกัน ได้ระบายสีเป็นวิชาที่ สามารถที่จะถ้าหากว่าเด็กๆมีพรสวรรค์ก็สามารถที่จะเป็นศิลปินได้เลยเนาะวาดรูปวาดอย่างงามๆนะ ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็สิมอบหมายให้นิสิตนักศึกษานี่ พวกเธอวันนี้หัวข้อ ของเราก็คือ ต้นบัวดิน ดอกบัวดินพวกเธอไปหาข้อมูลมา ประวัติความเป็นมาของต้นดอกบัวดินนี่เป็นอย่างไรบ้างไปหามาเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใดทวีปใด ถ้าเป็นของจังหวัดจังหวัดไหนภาคไหน มีกี่ประเภทมีกี่ชนิดมีกี่สีมีกี่สายพันธุ์เอามาให้ละเอียด เฉพาะดอกบัวดินนะ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วพวกเธอก็ เอามา present หน้าห้อง present หน้าห้อง ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง ก็จะได้คะแนนเยอะนะได้คะแนนมาก แต่ถ้าใครที่ได้ข้อมูลแล้วนะโหลดให้โหลดลง Instagram Facebook เว็บไซต์เพจ TikTok Line นะ YouTube แล้วก็นำเสนอนะนำเสนอผ่านทางพวกนี้ แล้วเวลาที่ถ้าใครอยากได้ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ แล้วก็ถ้าถามซื้อพวกเธอก็ขายเลยนะ เพราะว่านี่คือต้นไม้ ของการสร้างรายได้ ต้นไม้แห่งการสร้างเศรษฐกิจนะบางคน พ่อแม่ลูกครอบครัวนี่ เอาต้นบัวดินนี่มาเพาะปลูกโดยตรงเลย เอาทุกสายพันธุ์นะเอามาปลูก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 ขายขายขายปลูกปลูกปลูกขายขายขายเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้เห็นไหม เวลานักจัดสวนคนอยากซื้อนี่ไปร้านนี้เลยได้ดอกบัวดินครบทุกสีทุกพันธุ์ นะทุก ราคาเห็นไหมหมักแบบใดหมักแบบพุ่มใหญ่ๆหมักแบบสลับสี ต้นนี้มี3สี4สีปลูกเขาก็สิเฮ็ดให้เนาะ หมักหรือว่าเอาแบบสีเดียวสีล้วนๆหรือว่า อยากได้บัวดินตามสีตามวันเกิดแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ และประการสุดท้าย เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณนะ บางคนไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ เอาต้นไม้มงคลไปมอบให้นะ วันนี้ผมได้ดอกบัวดินสวยๆมาครับยายก็เลยเอามาให้ยาย ขอบน้ำใจหลานๆมา ยายเห็นแล้วล่ะเธอเอาต้นดอกบัวดินเข้ามา มันสวยมาก ดอกสีขาวอ่อนๆเหลืองๆอ่อนๆเนี่ย แล้วก็มีเกสรสีเหลืองมันช่างเป็นมงคลจริงๆขอบน้ำใจพวกเธอมากๆนะจ๊ะ ขอให้จำเริญจำเริญนะลูกหลานเอ้ยว่าซั่นยายเราก็อวยพรนะเพราะว่าต้นดอกบัวดินนี่ ปลูกได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้สูงอายุปลูกได้ทุกคน เป็นของกำนันเป็นของเอามาเป็นของชำร่วยมอบให้นะผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นของขวัญว่าง่ายๆไป เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเย็นวันนี้ก็คือ ดอกบัวดิน ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจและสร้างรายได้ ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้แห่งการขอบคุณครับท่านผู้ชม